น้ำกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านด้วยค่ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาปีนดอยแล้วพี่น้อง
ก็บ่สูงเท่าใดเนาะดอยนี่ก็อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผม ครับผมจังได้ไปลุ้นกันพี่น้องว่าที่มีเห็ดเอียงเดี๋ยวนี้ก็มานแล้วล่ะเห็ดอะไรสาวจันแรม
พี่น้อง อย่าถ่วงกางเกงสาวจะแลมเด้อ
กางเกงลายหมาน
แนว
<laughs> เอาพี่น้องหมานแล้วพี่น้องกางเกงลายหมาน เป็นเห็ดก่อแดง
ไปออกมาใหม่เดี๋ยวนี้พี่น้องปา
อุ้ย
ด สุดใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ฝนกำลังตกมาเบาตุนเนาะ
ครับผมอุ้ยขาหรือนั่น
ปาดค่ะ
นี่พี่น้องอุ้ย
มึงอีกนะ
เอาจังไรต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ต้นตะลุยแอนสาวจันแรมน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ไปลุ้นกัน
ไป
ไป
ยังล่ะ โอ้ย เอาแม่
ก็เดียงก็ลวงเด้อค่ะหลังฝนตกเนาะ ฟาดขา
พี่น้อง เอาเปิดให้เปิดนั่นให้พี่น้องเบิ้งกันเบิ้งขาก่อน
ไหน เนี่ย
อันละ
เก็บ สวยมาก <laughs> ดีใจร้าย คุณนะน้อง
เบิ้งอีกกันนะสาวกันเลย
อุ้ย หอยเจ้าเคลียร์ดิพี่น้อง
ไหนเราเรียบเอา ผลงานมาเบิ้งกันนะ หนัก พี่น้อง
ไปหมาแล้ว พระเจ้าเฮ็ดกัน ว้าย
นี่ยังไง
พี่น้องฟ้องดอก นี่น้ำกัน โอ้มันแข็งดีค่ะ
โอ้โห
มันแข็งดี นี่นะ
งามมาก
นี่ โอ้ย เห็ดก่อแดงพ่อหลวงนะพี่น้อง เพิ่นละมุนนั่น เขาเอิ้นอีหยังล่ะบ่าวต้นนี่ไหม
หมุนใบสน
ต้นใบสนต้นสนบ่
อะไร
โอ้บ่เห็นบ่นี่
มดแดง
เจ้าที่ พี่น้องมีฮอดแต่บ่มีสี
อันนี้แดดเผา น้ำล่างสีออกหมดเลยพี่น้อง
ยังขาวๆอยู่พี่น้อง สีบ่มีน่ะ โอ้ย คนน่ะบานเทเลอร์ป๊าดโถ
งามงามอยู่พี่น้อง เนี่ยเอาเลี้ยมเครือไว้แล้วเด้อน้องเด้อ
หนึ่งจุ่ม
ปาดมึงขาไหมพี่น้อง ดอยนี้เพิ่นกำลังออกเลยพี่น้อง
มันหันบ่เห็นบ่ออกน้ำมูเนาะ
ครับผม
ดอกเมื่อกี้นี่ ไป
เบิ่งอันนี้เราจะไหมครับ เบิ่งกันนะ
บ้านบ่ต้น
เพิ่นได้บ่ จักบานจักเห่าจักจังไหน เปิดเบิ่งกันนะ ได้บ่ อุ้ยบ่ได้ละดอกนั้นไม่ได้แล้ว
โอเค อันนี้บ่ได้
สองดอกนี้ก็ได้ ได้บ่โอ้ยได้บ่
ดอกนี้เป็นยัง
บ่ นี่ได้ดอกนึง
ดอกนี้ก็ยังอยากงมน้ำหมูอีกเด้พี่น้อง
<laughs> เอาเป็นเสื้อซะพี่น้อง โอ้ย
นี่นะ คุณนะ <laughs> มีหอดน้ำ
ขาสีชมพูเลย เหลี่ยมตา
เดี๋ยวตา พี่น้องมันเบิ่งสองดอกนี่นะ ใหญ่แท้เลย
เคลียร์ไว้เลยเด้อพี่น้อง
สมบูรณ์คัก
เบิ่งยากยาก
ใบเพิ่นใบไม้เพิ่นยังหนาอยู่เนาะ
ครับผมใบหนาพี่น้อง นะ
อุ้ยงามคัก พี่น้องมีหนึ่งบาน
สอง คุณอีกบานหนึ่งสองบาน นี่อีกหนึ่งบาน คุณนะ แต่ละบานนะพี่น้องเด้อ งามครับ หมดหรือยังสาวจันแรม
อุ้นแล้วต้น
พาพี่น้อง
ต้องสั่ง
ไป โอ้เก็บบ่เห็น ไป
มือ
นิ้วดักนิ้วดัก
มือ
ไอ้ล่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ว้า
เป็นสั้นเลยคุณ
พี่น้องมึงเลย
นี่
นี่ไหนเป็นยังไง
เนี่ย เอาไหม ได้ดินั่น ใส่ปิ้งตำเด้อพี่น้องเด้อนี่
หนึ่งเลยแซ่บ
หนึ่งครับหนึ่งก็อร่อยเด้อหนึ่งเอาไปกินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
นี่ว่าได้เลย
นี่สองดอกไง แต่ว่า
เด้ กวาดขานี่แม่ พุ่นน่ะ
ขาใหญ่
นั่นบ่ได้ดอก
ได้บ่ทัน ผู้นี้สามหนึ่งสามหนึ่งบ่
โอ้ยนั่นทั้งๆนั่นได้อยู่
มา นี่อ่ะ บานนี้ได้ไหม
โอ้
อย่า
มา ฝนตกใส่เพิ่นเกิดตอนแรงคือได้บุญเนาะพี่น้อง
โอ้ ย ปวดพี่น้อง
ฝนตกใส่
ติ่มตามิตรบาน
สวยแท้ นะ อ่อนค่ะพี่น้อง ตัวดอกแตกทั้งเทิง นั่นนะ
เดี๋ยวอะไรครับเนี่ย
มันบ่นี่
เห็นไหม น้องอุ้ย
ได้บ่เอา
ได้อยู่ได้อยู่ อีหยังอีกล่ะ
สอง โมเมนต์บาน มันเป็นอยู่ไว้ตะกร้า
ว่า
นี่แม่โอ้ยจุ่มเพิ่น คุณน่ะ
ตูม
จุ่ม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 
ตึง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 
สั่นใส่จุ่ม
อู้งาม
อุ้ย มาอีกกันนะ เห็นบ่นั่น
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มันหัวแดงจึ้งครึ่งอยู่นะ
พาพี่น้องเอาไปย่างสาวแล้ว ย่าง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 เลยลูก
บ่เร็วบ่ได้
อ๋อกระลูดไปไหม
บ่
โอ้ยพี่น้องไปเบิ่งก่อนดีกว่า
ไปโดด ยาน
พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องกัน มีรุ่นอีก สักดอก
มันมีเขียนบ่ล่ะบ่
โมโหนี่สาวแหลม มาเบิ่งกันนะ ย่างมา เคลียร์เคลียร์
จุ่มจุ่ม
เคลียร์เบิ่งกันนะ นี่บ่
จ้า นั่น งามหลาย โอ้ย พุ่นน่ะ
จึงครึ่ง
ขอลีลาหน่อยนะคะดอกนี้สวยมาก
เป็นยังไงสาวจันแรมหมานบ่มื้อนี้ส่งไลน์ นี่พี่น้องผลงาน
ประเดิม ประเดิมครั้งแรกของกางเกงตัวนี้ค่ะพี่น้อง <laughs>
<laughs> กิ่งลาย หมานอีกแล้วพี่น้องมื้อ
มันพอได้อยู่เนาะค่ะ
นี้มีแต่เห็ดก่อแดงล้วนๆพี่น้องอู้
ก็มีคนเก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้ขี้เก่าเขาแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะพี่น้องมันอยู่จ้ะ
ครับผม ครับผม เพิ่นจงบานไว้ให้ใครแน่อยู่พี่น้องพอได้เก
<laughs> ใคร็แน่อยู่
บ
<laughs> ไม่มีจุ่มอยู่
บ่สาวจันแรม จังนี้เอาโอ้ยหมานอยู่ดอกจังใดก็ได้เนาะ
จ้ะ
เอาบัดทีนี้ก็ลาพี่ลาน้องกันเด้อพี่น้องจังไดถามพ่อการคลิปหน้าสำหรับที่นี่ต้นตะลุยแอนสาวจันแรมลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มายังมาสาวจันแรม